ส่งออกโลกใหม่นะคะ เป็นหนี้ก็รวยได้นะคะคุณ ใช่ค่ะคุณฟังไม่ผิด แต่ว่าหนี้เพื่อการส่งออกนะจะต้องเป็นหนี้ที่ดีนะคะ เช่นหนี้ที่คุณกู้มาลงทุน ลงทุนแล้วขยายกิจการ ลงทุนแล้วขยาย product สินค้า ลงทุนแล้วขยายต่อยอดในช่องทางอื่นๆนะคะ ที่มีประโยชน์กับการลงทุนนะคะคุณ และหนี้ที่สองที่ดีกับการทำส่งออกก็คือหนึ่งหนี้เพื่อการเรียนรู้นะคะคุณ หากคุณอยากทำส่งออก แต่คุณยังไปไม่ถึงจุดส่งออกสักทีคุณยังไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์สักทีนะคะคุณยังต้องเรียนรู้ค่ะ เรียนตำราส่งออกเรียนวิชาการส่งออกค่ะคุณคะเรียนทุกรูปแบบของการส่งออกแล้วคุณจะได้ไปได้เร็วขึ้น เรียนรู้ว่าช่องทางไหนที่จะต้องส่งออกได้เร็วที่สุด เรียนรู้ว่าช่องทางไหนที่ลูกค้าอยู่นะคะคุณ แล้วคุณก็เข้าไปหาจุดนั้นนะคะคุณ นี่คือเคล็ดลับดีๆในการส่งออกนะคะคุณ ติดตามความรู้ดีๆได้ที่ Facebook ส่งออกมันง่ายแล้วก็ใน TikTok นี้ช่อง AjintaiZen นะคะ และจะ add แอดคุยกันก็ได้ที่ แอท อาจินไต เอ เจ ไอ เอ็น จี ไอ แล้วคุณจะว่าส่งออกมันง่าย